มีคำถามมากมายทำให้ฉันสับสนมาตลอด ฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันถึงได้เกิดมาในรูปลักษณะแบบนี้ และฉันก็ไม่เข้าใจว่าชีวิตอันยืนยาวของฉันจะพาฉันไปที่ไหน ราวกับว่าฉันลืมอะไรบางอย่างตั้งแต่แรก
ถ้าอย่างนั้น ทำไมเจ้าไม่ลองหาคำตอบด้วยตัวเองดูล่ะ ท่าน Neuvillette การพิพากษาจะเริ่มแล้วนะ
ขอบคุณที่เตือนนะ
ไม่นึกว่าท่าน Neuvillette จะเหมือเป็นด้วยนะเนี่ย
ฉันคิดถึงเรื่องในอดีตบางอย่างขึ้นมานะ เป็นเรื่องที่เกิดเมื่อนานมาแล้วนะ สำหรับตัวฉัน มนุษย์ก็เหมือนผิวน้ำที่สะท้อนภาพของฉัน จากการที่ได้สังเกตพวกเขา ฉันถึงได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น